Der skal det fly. Sånn. Jeg tar den.
Ja.
Det skal ikke tør bør ikke tørkes noe mer først. Mm.
Litt.
Ja.
Nei.
Jeg tror vi rensker den. Jeg vet ikke om jeg skal plukke den mer i morgen. Fylle opp en sånn boks, da, vet du.
Ja. Jeg tror akkurat.
Er det det?
โอ้ ต้มแกะ มาดูต้มแกะ มาดูต้มแกะเนาะ เดือดบดบด เห็นไหม ต้มแกะแล้วนะ อันนี้ต้มมันฝรั่ง กำลังต้มอยู่ เปิดฝาให้ดู อืม ต้มเนื้อแกะ ต้มลำมาเช็ดนะไหม เก็บตรงนี้ก่อน อีกก็ซ้ำนี่ก่อน เหลือนิดเดียวเอง ต้มเลย อืม โอ้ยต้มมันเพื่อต้มมันเสร็จแล้ว หัวก็จะโปะเองมั้ง เพราะมันล้างอยู่นะมัน มันมันใหม่เนาะมันข้าวใหม่นะแม่ช่วงหน้าร้อนมันมันจะใหม่ หน้าหน้านี้แหละ เหมือนกับมันใหม่ มันนอร์เวย์นี่แหละ โอ้กินกับต้มแกะแบบนี้ เสียบพละ โอ้ยเสร็จละ ต้มแกะก็เดือดปดปดไปนะเนี่ย นี่ชอบชอบเลย มันดูไม่ค่อยน่ากินใช่ไหมดู แต่ว่า ต้องบอก ว่ากะหล่ำกับต้มเปื่อยดิดู แต่มันอร่อยนั่นดู ดู <laughs> อร่อยเลยโอ้โห ได้โชว์กับมาร์กเลยนะเนื้อนั่นเนี่ยนะเห็นไหม เดี๋ยวต้มมันเปื่อยโอ้ยมันชิมเลย ขอโทษค่ะขอโทษ ตก ดู โอ้จะได้เสร็จแล้วให้ผัวมาตัดออก ดู อันนี้ไก่ย่างใหม่ เอาแค่นี้แหละส้มตำจะตามมาปะนะ ลูกอะดูมา ดูแล้วก็มานะ <laughs> ถ้าลูกจะกิน เขาก็พิษนัดสัน โอ้ยชีวิตฉันต้องอยู่คนเดียวอีกต่อไปไม่นานแค่ไหน ลูกโตแล้วก็ธรรมดาแล้วนะพี่น้อง เฮ็ดกินเองเลยจ้า ไฮโซในโลกออนไลน์นี่แหละสบายใจไปอีกปอไม่กินหมดเองเลยนุ่ม แต่ก็มากินพรุ่งนี้ได้มันฝรั่งบอก แต่มันไม่ช่วยกำลังพูดถึงว่ามันวันนี้ฝนตกเมื่อวานนี้ก็กินไปลูก อาทิตย์นี้ซื้อมาลูกก่อนกินไปหมดแล้วหมดแล้วเมื่อวานนี้เพิ่งมาผ่าอีกลูกนี่ก็สวยเหมือนกัน <laughs> ลูกก่อนเนี่ยจะจะแบบไม่ได้ถ่ายแต่ว่ามันจะลูกใหญ่กว่านี้แต่ก็อร่อยเหมือนกัน ไม่ชัวร์ชอบกิน ไม่ชอบผ่าแล้วก็ไม่ใส่ตู้เย็นนะเพราะอากาศมันเย็นก็วางข้างนอกเวลาที่เราจะกินเราก็ใส่แป๊บนึงนะ เขาบอกว่าถ้าแตงโมน่ะถ้าเราใส่ตู้เย็นมันถ้ากินไม่ใส่ตู้เย็นมันดีมันจะมีวิตามินอะไรนี่แหละ อันนี้พูดฟังจำไม่ได้จากโลกออนไลน์จำได้จากโลกออนไลน์นี่แหละเขาพูดก็มาบอกต่อ